สวัสดีครับทุกคน
ได้ยินได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยินครับ
ได้ยินป่ะครับ
โอเค
เป็นบรรยากาศที่ไม่ได้เจอมานานเหมือนกันเนาะ
สิ่งนี้เขาเรียกว่าอะไรครับสิ่งนี้เขาเรียกว่า
สิ่งนี้เขาเรียกว่า
รวมมาแล้ว
รวมพล
ก็ ขอบคุณเป๊ปซี่ที่ มอบสถานที่ตรงนี้ให้ได้มาพบเจอทุกคนนะครับ
ครับ ขอบคุณครับชุมนุมลูกเสือ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาวันนี้นะครับผมวันนี้มากันตั้งแต่กี่โมงครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
หนึ่งนี่คือตีหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่บ่ายโมง
บ่ายโมง
หนึ่งมกรา
ก็ไม่พูดพร่ำทำเพื่อนะ
ครับ
ทำเพลง
ทำเพลง
ขอบคุณทุกคนที่มาหาครับ คิดถึงทุกคนมากๆครับเราไม่ได้เจอกี่เดือนนะฮะ สอง
สอง
ก็ คิดถึงกันไหมครับ สุดๆเลย ตาพี่เต๋อพูด
ครับก็ดี
โยนขี้โยนขี้โยนขี้
นะ โยนโยน โยนใหม่
ฮะ
โยนใหม่ ครับ
อะไรวะ
ไม่รู้ ครับก็ดีใจครับดีใจที่มาเจอทุกคน เพราะว่าครั้งล่าสุดที่พวกเราร้องเพลงกันก็น่าจะ ที่ที่นี่แหละเขาดาวเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
เขาดาว
วันนี้ก็ได้มาเจอทุกคนอีกครั้งที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็ ดีใจครับดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ แล้วก็ จริง ๆ อยากร้องเพลงนี้อีกบ่อยๆเนาะ
ใช่
เมื่อกี้เมื่อกี้มีใครได้เล่นไฟข้างนอกไหมครับ
จริงเหรอ
มีเห็นไม่เห็นภาพข้างนอกป่ะคนเล่นกันไม่เห็นไม่เห็นภาพข้างนอกป่ะ
อยากเห็นมีถ่าย
จริงเหรอ
X ที่ถ่ายลง X ไหมเดี๋ยวจะ
เมื่อกี้สวยจัด
ฝากถ่ายลงแท็กหน่อยนะครับ
ไปตาม
เดี๋ยวพวกผมไปนั่งดูนะครับ
ส่งมาให้กูด้วย
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ลิงก์ไปให้
เดี๋ยวไว้เล่นอีกครับเดี๋ยวไว้เล่นอีก
ใช่เดี๋ยวไปเล่นนี่
ไว้เล่นอีกครับผม วอร์มก็คือทุกคนต้องวอร์มแขนแล้วก็ออกกำลังกาย
ใช่
ออกกำลังกายกันไว้ เราจะได้เรียกว่าแข็งแกร่งในการเผื่อครั้งหน้าให้ทำทั้งเพลง
เตรียมไปเลยเขาจะได้ทำได้เลย
อ๋อใครที่อยู่ข้างใน ใครที่อยู่ข้างในโกลบเมื่อกี้นะครับผมก็ เอ่อ บอก ทุกคนอื่นด้วยนะครับว่า อ๋อ บอกทุกคนด้วยนะครับว่าท่อนไหนบ้างแต่ว่าครั้งหน้าผมจะเปลี่ยนนิดๆหน่อย
ใช่ ครั้งหน้าที่ ก็อตชา
ก็ชา
ใช่เดี๋ยวเราจะไปเล่นสิ่งนี้กันทุกคนไปฝึกกันมานะครับ
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวผมจะต้องอธิบายจริงเพราะว่าเรามีหลายคนข้างในฮอลก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เตรียมอีกทีหนึ่งนะครับผม
ใช่ใช่
ก็เรียกได้ว่าเป็น choreograph นะครับที่เต้นร่วมกันของเพลงนี้นะครับ ของ TRINITY แล้วก็ Twilight นะฮะก็
ใช่ใช่ใช่
ฝากไปจำมาแล้วเดี๋ยวเรามาใช้กันเรื่อยๆนะครับ
ครับ ทำไมครับ ทำไมครับทุกคน
อะไร
เออ ไม่พอไม่ได้ลงบนนั้นมันไม่ชินไง
อ๋อ ไอ้จะไปบอกว่าขอบคุณอ๋อ
อะไรนะฮะ ฝากบอกลูกค้าทุกท่านนะฮะ
ฝากบอกลูกค้านะครับว่า
ก่อนเลยครับ
ขอบคุณเป๊ปซี่ก่อนนะครับ
ใช่ครับ ขอบคุณเอฟ ซี นะครับผม
ที่ทำให้วันนี้เป็นจริงนะครับ
อย่าลืมไปซ่าเป๊ปซี่กันเยอะๆนะฮะ
ใช่ครับ ก็
ก็
ประสานเสียงกับผมเหรอ
ใช่
เออขอบคุณทุกคนที่เดินทางมาวันนี้มากๆนะครับทั้งที่อยู่ข้างในแล้วก็ข้างนอกวันนี้แล้วก็ทุกคนที่นั่งอยู่แล้วก็ยืนอยู่แล้วก็ข้างล่างข้างหลังนะครับขอบคุณมากๆที่มาหาพวกเราแล้วก็มาเจอกันวันนี้นะครับผมไว้เจอหน้ามึงรอบรอบที่น่าจะแปดแล้วอันนี้เปลี่ยนเคสป่ะครับ
อุ้ย อ๋อนี่ไงเคสแจ็คกี้
ได้เปลี่ยนเคสป่ะครับ
ฮะ
อ๋อ
ใช่เทพสามตา
เคสสามตา
เลิศมาก
ขอบคุณทุกคนวันนี้มากๆนะครับผมก็ใครที่เดินทางมาไกลก็หวังว่าวันนี้เราจะ fulfill กับทุกคนได้นะครับวันนี้มีความสุขมากๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เรียกว่ามาหาเราแบบเอ่อพยายามให้เรามีความสุขให้ได้เพราะเรารับรู้ได้ว่าเรามีความสุขนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผม
ก็สรุปนะครับ ผมว่าทุกๆคนน่าจะอยากรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ฝากติดตามพวกเราทั้งสามคนด้วยนะครับ น่าจะมีอะไรให้ดูได้ชมกันแน่นอน บอกไปก่อน บอกไปก่อน
ก่อน
โยนหินโยนหินถามทาง
ใช่ เพราะว่าเราจะไม่หายไปไหนแน่นอนทุกคน
ใช่
โอเคไหมฮะ สุดยอด โอเค
ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับฝากฝากไปด้วยนะครับวันนี้แต่ว่าวันนี้นะครับผมกี่โมงนะครับ
สามทุ่มสิบห้าหรือยัง
หรือยัง
ฝากติดตามด้วยนะครับ Club Friday The Series ตอนความลับในแอปหาคู่นะฮะ คุณรู้ได้ไงว่าผมเป็นพระเอก ผมอาจจะไม่ใช่พระเอกก็ได้ ครับ อย่าพูดเยอะผมเขิน
ขึ้นทันพระเอกแล้ว
ครับฝากด้วยนะครับ ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผม แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางวิวนะครับ เวลาสี่ทุ่มสิบห้าไปดูกันเยอะๆนะฮะ
เออ วันนี้เก่ง
แน่นอน
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนอีกรอบนึงนะครับแบบ
ขอบคุณนะครับ
ใจจริงนะครับผมแล้วก็ตอนขาเดินออกก็ค่อยๆเดินออกนะครับระวังกันด้วยนะครับผมใครเดินทางมาก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับอย่าลืมทานข้าวอะไรกันด้วยนะครับผม
ครับ
ขอบคุณวันนี้ทุกคนวันนี้มากนะครับที่มาหากันนะครับผมไว้เจอกันอีกนะครับ
เจอกันครั
เจอกันนะ
ขอบคุณครับ
บ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ย แต่ว่า
ขอบคุณมากนะครับ
อ่ะขอ ขอผมถ่ายแบบถ่าย
อ๋อเดี๋ยว
ผมตื่นเต้นมากเลยอะผมแบบอ๋อเหรอ
อ๋อจะมาถ่ายข้างใน
เพราะผมพกโทรศัพท์มาไงพี่ ขอเซลฟี่สักทีหนึ่งนะ AirDrop เหรอ ชื่อโทรศัพท์ผมมันแปลกนะสิ เดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็ทุกคนช่วยส่งเสียงให้หน่อยนะฮะ
พูดว่า โอเคได้ดิว
ไฟยังไม่มา
งั้นเราย่อก่อนแล้วเราค่อยยืนแล้วกันเนาะ หนึ่งสองสาม
Let's go
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะมีรูปแบบ Official ด้วยเหรอ มา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้น้องๆตรงนี้นั่งลงนะคะ นั่งลงนะคะ ตรงนี้นั่ง ทุกคนหันมาด้านนี้ค่ะ